สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เครื่องพิมพ์ Epson TMM30 Bluetooth 2 นะครับ เข้ากับโทรศัพท์ที่เป็น Android iOS นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน Loyverse นะครับ โอเค ก็มาถึงเราก็เปิดเครื่องพิมพ์เสียบปลั๊กใส่กระดาษอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับในมือถือของเรานะครับ iPhone ของเราจะเป็น iPhone หรือ iPad ก็ได้เข้าเมนู Setting นะครับ Bluetooth เลยครับ สแกนหา Bluetooth นะครับ นี่จะเจอ Bluetooth ชื่อแบบนี้นะครับ TMM302 นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลข serial มาแบบนี้เรากดจิ้มเลือก Connect มาเลย เรา Connect ก่อนโอเค Connect เสร็จแล้วมันก็ไปอยู่ข้างบนนะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่แอป Loyverse POS ของเราเลยครับ ปึ๊บ นี่ Loyverse เราก็เข้าเมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์ กดบวกเพิ่มเครื่องพิมพ์มาครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับผมตั้งชื่อว่า printer แล้วกัน นะฮะ ต่อไป printer model ตรงนี้นี่เองนะครับ ให้เราเลื่อนหาเลยนะ มันชื่อว่า Epson TMM 30 Bluetooth นะ ต้องเลือก Bluetooth นะครับ จึ๊บนะครับ แล้วกดค้นหาตรงนี้ครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะเจอ TMM 30 2 ที่เรา Connect Bluetooth เมื่อสักครู่นี้ก็จิ้มเลือกไปเลยครับ แล้วก็ให้ใครจะพิมพ์ใบเสร็จแล้วบิลก็เปิดอันบนนะ แล้วก็ใครจะพิมพ์ auto ก็พิมพ์ auto ตรงนี้ ใครจะพิมพ์ครัวเลือกอันกลางนะครับผม เราพิมพ์ test กันสักทีหนึ่งก่อน ชึบ ปู๊ดออกมาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วกดบันทึกหน่อย ลองไป test พิมพ์ขายก่อน ตึกตึกตึก ชำระเงิน เงินสดนะครับ ก็จะมีระยะเวลานิดนึงนะครับบลูทูธนะครับเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะ โอเค ซึ่งถ้าใครต่อลิ้นชักเก็บเงินนะครับ ลิ้นชักเก็บเงิน เรามาเสียบช่องนี้นะ นี่ช่องนี้เสียบปุ๊บ เวลาเราปิดบิลเดี๋ยวมันจะเด้งอัตโนมัติของมันเองเลยนะครับ ด้วยสาย RJ11 นะครับผม เรียบร้อยครับ แค่นี้วิธีการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์กับ โทรศัพท์ที่เป็น iOS นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ